veed io นะครับนะวันนี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นเจ้าตัวโปรแกรมตัวนี้จากพื้นฐานเลยแล้วกันนะว่าเอ๊ะเจ้าโปรแกรมตัวนี้เนี่ยนะครับนะเขาบอกว่ามันมี เอ ไอ เนี่ยที่เข้ามาช่วยเนี่ยใช้งานเนี่ยคล้ายๆกับ Canva นะครับแล้วก็ใช้งานเนี่ยได้ดีกว่าด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูว่าเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับให้เราเข้าไปที่เว็บนี้ครับ v e e d veed.io เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยนะครับนะเราก็ลองเข้ามาดูว่าเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับนะเขามีให้เราเนี่ย start for free ก็คือเราเนี่ยยังไม่ต้องลงทะเบียนอะไรเนี่ยเราสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมครูยูดูแล YouTube จะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปเล่นโปรแกรมตัวนี้ดูนะกดไปที่ start for free ดูนะครับกดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะหน้าตาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเขาบอกให้เราเนี่ย new project ก็คือให้เราเนี่ยทำการสร้างไอตัวโปรเจกต์หรือโครงการที่เรากำลังจะทำเนี่ยนะครับเนี่ยหนึ่งอันขึ้นมานะครับโดยการที่อันเนี้ยก็คือเป็นลักษณะของโปรเจกต์ที่มันเปล่าๆนะแล้วก็สามารถที่จะใช้เทมเพลตได้ด้วยอ่ะผมคลิกไปที่ตัวเทมเพลตนี้นะเนี่ยฮะเขาก็จะมีเทมเพลตเนี่ยมาให้เราเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเห็นไหมฮะอ่ามีเทมเพลตอะไรบ้างนะครับมีเทมเพลตที่เป็นพอดแคสต์ด้วยนะครับอ่านี่มีเทมเพลตการขายนะครับเทมเพลต marketing อ่า internal เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับนะอ่าสมมุติว่าผมลองเนี่ยเทมเพลตที่เป็น education ดูนะเกี่ยวข้องกับการศึกษาการสอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าโอเคเห็นไหมเขาก็จะมีเทมเพลตที่เป็น online graphic design course นะครับอ่านี่ก็คือเป็นเทมเพลตที่เขาเนี่ยให้เรามานะครับอ่าผมลองเทมเพลตอื่นๆบ้างลองเทมเพลตที่เป็น marketing นะครับอ่าเรื่องของการตลาดดูสิเนี่ยครับเนี่ยเขาก็จะมีเทมเพลตเนี่ยเต็มไปหมดเลยเห็นไหมนะครับนี่ก็เราสามารถที่จะเลือกได้นะนะครับว่าเราจะใช้เทมเพลตอะไร เบื้องต้นเนี่ยผมกลับมาที่ตัวเริ่มต้นก่อนนะอ่าโอเคนะครับทีนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้าง ตรงนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์ขึ้นไป หรือว่าเราจะใช้ตัวที่เป็นสต็อกวิดีโอที่เขามีให้ก็ได้นะเห็นไหมฮะอันนี้คือเป็นตัววิดีโอเนี่ยที่เขามีให้เราเนี่ยมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยฮะเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับอ่าผมสมมุติว่าสักหนึ่งอันนะครับอ่าโอเคนะผมลองเลือกตัววิดีโอเข้ามาสักหนึ่งอันแล้วกันอ่ะลองเลือกนะเอาวิดีโอที่มีอยู่เห็นไหมฮะอันนี้คือวิดีโอนะที่มีอยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับนะอยากใช้วิดีโอของเราเนี่ยเราสามารถที่จะกดอัปโหลดเมื่อกี้นะครับอ่าผมลองดูนะ อันนี้คือวิดีโอเนี่ยที่เขาให้มาจากเจ้าโปรแกรมตัวนี้เลยนะนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้อีกนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็น setting อ่าเป็นการตั้งค่านะนะตั้งค่า size background นะครับอ่าพื้นหลังนะครับนะ Rio เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ remove background noise ก็คือมันสามารถที่จะตัดเสียงรบกวนต่างๆ ได้นะนะครับมีอะไรอีกนะครับอ่ามี automatic นะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับนะหน้านี้มี media อ่าเราสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์ขึ้นมาได้ด้วยนะ สมมุติว่าตอนนี้นะฮะเราเนี่ยจะไม่ใช้ไฟล์เนี่ยที่อยู่ในของตัวโปรแกรมมันนะครับผมลองอัปโหลดขึ้นมาสักหนึ่งอันนะ ผมเลือกขึ้นมาสักหนึ่งอันนะครับผมอัปโหลดเข้ามา อันนี้คือไฟล์เนี่ยที่ผมเนี่ยได้อัปโหลดเข้ามาแล้วนะครับอันนี้ผมลอง test ดูนะนะครับอ่าไฟล์อัปโหลดที่ผม test ขึ้นมานะอันนี้ก็คือเป็นตัวที่ผมเนี่ยทำ short นะครับนะกับทางเพื่อนๆนะครับอ่าโอเคนะฮะตอนนี้นะครับนะอันนี้ก็คือเป็นตัววิดีโอ ที่ผมใช้ทางของเขาใช่ไหมนะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟล์วิดีโอเนี่ยที่ผมเนี่ยเพิ่งแบบอัปโหลดลงไปใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูว่ามันสามารถทำอะไรได้อีกนะครับนะสามารถที่จะอะไรครับเนี่ยมีตัวที่เป็น voice นะครับแล้วก็มี text to speech อันนี้ก็เราสามารถที่จะเปลี่ยนข้อความเนี่ยนะครับนะเป็นเสียงได้นะครับผมจะลองทดลองดูนะว่ามันทำอะไรได้ไหมนะผมลองนี้นะผมคลิกอันนี้นะครับมันมีภาษาอะไรบ้างอ่าลองเลือกนะมีภาษาไทยไหมนะครับอ่าผมลองพิมพ์ดูนะ H A I เฮ้ยมีภาษาไทยด้วยอย่างเจ๋งเลยทุกคนนะครับผมลองคลิกนะคลิกที่ไทยนี้นะครับทีนี้มันให้เราเลือกอะไรนะฮะเปรมวดี <laughs> นี่สมมุติว่านี่ดูนะมีอ่ามีนิวัฒน์อ่าผมลองลองเสียงนิวัฒน์ดูนะนะครับผมเลือกตรงนี้แล้วกันนะอ่าผมลอง test นะทุกคนธรรมชาติสวยงามมากธรรมชาตินะครับสวยงามมากเดี๋ยวดูนะดูนะว่าจะออกเป็นยังไงผมลองตัวที่ preview ดูก่อนแล้วกันนะฮะ
ธรรมชาติสวยงามมาก
ว้าว <laughs> เห็นไหมอ่าอีกทีหนึ่งนะทุกคนนะ
ธรรมชาติสวยงามมาก
เออนะผมผมลองดูนะมันมีเสียงแบบธรรมชาติสวยงามมากดูนะครับนี่ผมลองแบบเปลี่ยนเป็นผู้หญิงด้วยนะ
ธรรมชาติสวยงามมาก
นี่ธรรมชาติสวยงามมากอ่ะโอเคอันนี้ผมจะแค่นี้ก่อนนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยนะครับตอนนี้นะฮะผมจะลองใช้ไฟล์ที่เขามีอยู่นะครับแต่นี้ผมก็จะลบออกไปนะแล้วก็กด delete ธรรมดาตัวนี้เราสามารถที่จะแบ่งไฟล์อะไรต่างๆได้หมดเลยนะนะครับอ่ะผมลองเลื่อนลงมานะนะครับทีนี้ผมจะลองดูเหมือนเดิมผมจะใช้ไอตัวไฟล์เดิมที่เขาให้มานั่นแหละนะครับนะผมลองดูนะปุ๊บนะธรรมชาติสวยงามมากนะ add to project นะครับเดี๋ยวผมลองดูนะให้รันนะฮะ
ธรรมชาติสวยงามมาก
อ่าอันนี้คือจากเสียงผู้หญิงเมื่อกี้นะที่ผมไม่ได้เอาออกไปนะนะนี่ผมยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะว่ามันทำอะไรได้บ้างโอเคไหมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันสามารถทำอะไรได้อีกนะครับนี่ตัว text ก็คือตัวข้อความใช่ไหมครับผมสามารถที่จะใส่ข้อความอ่าผมใส่ลงไปเลยนะนะฮะอันนี้ก็ลองดูนะเนี่ยอันนี้คือข้อความที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้เราสามารถที่จะยืดหดขยายได้เลยนะครับจากข้อความตรงนี้นะแล้วก็สามารถที่จะแก้ตรงนี้ได้เลยนะครับนะเราสามารถที่จะแก้ตรงนี้นะครับผมพิมพ์เป็นทดสอบนะที่ผมชอบก็คือมันจะมีฟังก์ชันที่เป็นแบบรองรับภาษาไทยอย่างเจ๋งเลยนะครับอ่านี้ทดสอบนะอ่ามี element ต่างๆสามารถทำอะไรได้อีกนะครับอ่านะฮะอ่านี่ใส่ลงไปได้เลยนะครับนะอย่างว้าวเลยมี template ให้เราเลือกอีกอันนี้มันดีมากๆนะอ่าผมลองใส่ template ตรงนี้ลงไปสินะครับอ่ามีอะไรอ่าอันนี้เราสามารถที่จะกดไปเลยนะครับ use template ลองดูนะนะฮะ podcast podcast นะครับเออนะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับนะอันนี้เดี๋ยวผมกลับมาก่อนนะครับมีอะไรให้อีกมีระบบ record นะครับเราสามารถที่จะ record แล้วก็พร้อมกับสไลด์ได้ด้วยนะอ่ามีกล้องมีอะไรเงี้ยนะครับอ่าเราสองสามารถกดดูได้นะสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์ได้ด้วยนะครับอันนี้คือหน้าผมนี่หน้าของผมนะครับนะอันนี้ก็เป็นกล้องที่เกิดขึ้นเนี่ยจากตัวโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือสิ่งที่เราสามารถที่จะ import Google Slide เข้าไปได้ด้วยโอ้โหเจ๋งมากนะครับอัปโหลดไฟล์ได้อีกมีอะไรอีกนะครับใส่ตัวที่เป็น transition นะครับนะอ่านี่ก็คือสมมุติว่ามันมัน run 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 อะไรอยู่เงี้ยมันสามารถที่จะใส่พวกนี้ได้เข้าไปหมดนะอ่านี่เดี๋ยวลองลอง run ดูนะฮะอ่าเห็นไหมอันนี้ก็คือตัวที่เป็นแบบ Transition นะอ่ามีฟิลเตอร์ใส่ฟิลเตอร์อะไรได้อีกนะครับนะเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ จริงๆเนี่ยเราสามารถเข้ามาเล่นได้หมดเลยนะ อันนี้อื่นๆเนี่ยมีเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับอ่ามีเสียงอ่าใส่เสียงได้ไหม เออ อ่านะฮะ เออสามารถที่จะเลือกเสียงอะไรต่างๆได้นะผลมันมันเจ๋งนะนะครับผมว่านะโอเคมี text มี element นะครับดูมีอื่นอีกไหมดูที่ media นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ต่างๆนะที่เราสามารถที่จะเข้ามาเลือกดูได้นะนะครับมีเสียงเพลงนะครับเอฟเฟกต์เสียงเพลงต่างๆนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานแบบง่ายเลยแหละนะครับประมาณนั้นนะนะมีวิดีโอสต็อกวิดีโอต่างๆนะครับฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยเราสามารถที่จะไปลองเล่นได้นะ background นะครับใส่ภาพได้ audio นะครับนะอันนี้คือสิ่งต่างๆที่ที่เกิดขึ้นตรงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นตัวฟรีใช่ไหมอันนี้ผมจะลองดูว่าพอเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราสามารถกดนะฮะกด done <laughs> กด done ได้นะนะครับทดสอบนะครับกดตรงนี้นะเป็นการ export วิดีโอออกมาก็คือเรากำลังจะดาวน์โหลดมานั่นเองนะครับผมกดไปเลยนะเดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากที่เราดาวน์โหลดออกมาแล้วนะครับมันจะเป็นยังไง ซึ่งมันก็บอกว่าก่อนที่ดาวน์โหลดเนี่ยเราควรที่จะ sign up กับ Google ก็คือให้เราสมัครแบบลงทะเบียนกับมันนะครับนะซึ่งตอนนี้อย่างที่ผมทำเนี่ยตอนนี้เราไม่ได้ลงทะเบียนใช่ไหมนะครับเราก็สามารถที่จะนะฮะอันนี้คือตัวทดสอบนะที่เราเพิ่งทำมา ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะดาวน์โหลดนะครับเราก็ไปนะฮะสมัครกับ Google นะครับแล้วก็ทำการดาวน์โหลดซะอ่าโอเคนะผมจะลองดูนะอ่าผมจะลองสมัครดูก่อนนะอ่าโอเคเราเราล็อกอินสมัครเข้ามานะนะครับผมลองดูก่อนนะฮะอ่ามันก็มีแบบ Work School นะครับอ่าลองส่วนตัวดูก่อนนะคอนเทนต์ก็ถามนะว่าเออแบบ คอนเทนต์อะไรนะครับอันนี้เดี๋ยวผมเราเลือกก่อนนะฮะท่องเที่ยวแล้วกันนะฮะลองดูซิอ่าวิดีโอลง YouTube นะครับอ่าเลือกได้นะกดไปนะครับอ๋อเขาให้ add invite คนด้วยนะอ่าผมก็กดไปก่อนเรียบร้อยนะอันนี้ก็คือมันจะมีทั้งแบบฟรีนะครับแบบจ่ายตังค์นะฮะแบบธุรกิจอะไรก็ว่ากันไปนะเราสามารถที่จะใช้มันได้ทั้งหมดนะครับผม skip ตรงนี้ไปก่อนอันนี้ก็เป็นวิดีโอเมื่อกี้ถูกไหมครับที่เรามีอยู่นะตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะนะครับไอ้ตรงนี้นะอืมอันนี้คือตัวตัววิดีโอของเราใช่ไหมเราสามารถที่จะกดดาวน์โหลดนะครับอันนี้ก็คือกดตรงนี้นะแล้วก็ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ซะนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับผมลองดูซิอ่าโอเคเนี่ยฮะนี่ก็เป็นไฟล์ที่เราแบบ ดาวน์โหลดออกมาได้
ชาติสวยงามมาก
ธรรมชาติสวยงามมากยังอยู่โอเคไหมทุกคนนะครับนะอันนี้ก็เป็นไฟล์สำเร็จรูปที่เราได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าผมลอง back กลับมาอ่าเหมือนเดิมนะทีนี้นะครับนะเราจะลองเข้าไปแบบแก้ไขตรงนี้นะครับนะผมจะลองเข้าไปแก้ไขมันนะซึ่งตรงนี้ผมจะไปลองดูตัวที่เป็น setting อันนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะผมจะลองดูว่าไซส์อ่าอันนี้ก็คือเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับนะเราสามารถที่จะเป็นนะครับเลือกได้อันนี้ก็คือเป็น original เมื่อกี้ใช่ไหม YouTube นะครับนะอันนี้ก็เป็น YouTube ที่เป็นคลิปยาวหรือว่าเลือกเป็น Short เป็น TikTok นะฮะเป็น Instagram นะครับนะเป็น Facebook นะครับเราสามารถที่จะเลือกเนี่ยไซส์ได้เลยนะครับผมลองดูนะไอ้เมื่อกี้เนี่ยนะครับนะเราลองที่เป็นลักษณะของอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า ใช่ไหมนะครับแต่ผมลองดูว่าถ้าเป็น Short เป็นไงเห็นไหมฮะเป็นตัว Short เนี่ยมันจะ ทำไซส์
ชาติสวยงามมาก
ให้เป็นช็อตเนี่ยให้เลยโอเคไหมนั่นหมายความว่าอะไรฮะสมมุติว่าผมไปเลือกอย่างอื่นบ้างอ่าเลือก TikTok อ่าสัดส่วนของ TikTok นะครับอ่าก็จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหม
ธรรมชาติสวยงามมาก
อ่าผมลองดูดิว่า Facebook เป็นยังไงเนี่ยครับอ่าตัว Facebook นะฮะเขาก็จะออกมาแบบนี้
ธรรมชาติสวยงามมาก
เห็นไหมนะฮะซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเราทำวิดีโอเดียวเนี่ยถูกไหมครับเราสามารถดาวน์โหลดเนี่ยไปได้หลายไซต์ด้วยอย่างนี้ก็คือประหยัดแบบเวลามากๆนะครับนะ
ธรรมชาติสวยงามมาก
ธรรมชาติสวยงามมากยังอยู่นะครับนี่ก็เป็นข้อดีนะครับของตัว veed dot io นะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะฮะชอบคลิปนี้นะครับนะก็ได้โปรดคอมเมนต์ด้านล่างด้วยเลยว่าเอ๊ะไอตัวนี้เนี่ยนะครับมันดียังไงหรือว่ามันมีตัวอื่นเนี่ยที่เราคิดว่าเฮ้ยมันดีกว่านี้ก็ลองแนะนำกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมครูยูดูแล YouTube นะครับพอแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับไปนะฮะ